มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งหมีแบลลี่จากช่อง Playhard Smartwork
Cockfighting? Challenge the champion Gallo! Can anyone compete in this legendary fight?
วันนี้ชวนเล่นกีฬากันดีกว่า กีฬาชนไก่
Will be easy to sell a trip to a dino park.
เป็นกิจกรรมเล็กๆในเกม Far Cry หก
So, you want to join the fun?
ตัวนี้
Think your bird is a champion?
มาชนไก่กันดี กว่า
We will find out.
มีสามระดับ เดี๋ยวเล่นกันทั้งสามลำดับเลยแล้วกัน โจมตีประชิด โจมตีไก่ กระโดดโจมตี อ่ะ มีหลบ มีหลบ มีท่าซุปเปอร์ไก่ด้วย โอเค คอมโบ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า ชนไก่ แล้วเราจะเอาไก่มาจากไหน
Who
เฮ้ย มีไก่มาหกตัว โอเค มาดูไก่กันดีกว่า เอเรเบเต้ สีน้ำเงินสวยใช่ ซาเคนโต ขนมปังปัง เย็นเจี๊ยบ ไก่แต่ละตัวคงไม่มี power ไม่มีพลังพิเศษเนาะ เป็นแค่รูปลักษณ์และก็ฝีมือ เอเลเบเต้ ตัวนี้แล้วกัน ไปละ เอเรเบเต้ เอโมโซ
Watch this! A champion enters the ring! Can anyone compete with the vicious claws and razor-sharp beak of this gigantic gallo?
This bird and me, we're both veterans.
Round one, fight!
ยกที่หนึ่ง ชก ลบ กระโดด กระโดดจัดไป โอ้ โดดไม่ทัน โดดไม่ทัน อืม ลบ เรเบเต้ เรเบเต้ โดนเข้าไปถีบยอดหน้า ถีบยอดหน้ากับ ถีบยอดหน้ากลับเข้าไป โดดลบเข้ามา ถีบยอดหน้าเข้าไป ทำอะไรไม่ได้ โดดถีบยอดหน้าอย่างเดียว ถีบยอดหน้า จิกเข้าลำตัว
We got a winner!
เรียบร้อย เค โอ เฮ้เฮ้ ไก่เราชนะ
Round two!
ยกที่สอง ชก ถีบยอดหน้าเหมือนเดิม โดดลบไม่ทัน เบลเต้ เบลเต้ โดดถีบ โดดถีบ ระวัง ระวังซุปเปอร์ไก่ดูด้วย ระวัง ระวังซุปเปอร์ไก่คอมโบมันมาแน่ มาแล้ว หลบ โดดถีบยอดหน้าเข้าไป ถีบยอดหน้าสู้ไม่ทัน โดดไม่ถึง จิกเข้าลำตัว จิกเข้าธรรมดา โดดจิก โดดถีบยอดหน้าเข้าไป โดดหลบ ถีบยอดหน้าไปไม่ถึง ถีบอีกที ถีบซ้ำเข้าไป ถีบซ้ำเข้าไป โอ้มันครับ
You got lucky.
อ่าได้ trophy ด้วย จุดสุดยอดของผู้เข้มแข็ง ของผู้แข็งแกร่งสิ เอาล่ะมาเลเวลที่สองกัน เอลดราก้อน เอาตัวสีขาวบ้างดีกว่า
What's this? A champion enters the ring.
อ่าอ่าเอาเอาไก่มาจิก
Can anyone compete with the vicious claws and razor-sharp beak of this gigantic
กันเล่นก่อน
This bird and me, we're both
gallo?
เตรียมตัว
veterans.
Round one, fight!
ยกที่หนึ่งชก โดดถีบเข้าไปโดดลบโดดลบไม่เอาไม่เอาโดดโดดถีบเข้าไปเรื่อยโดดถีบเข้าไป ตั้งเชิงถอยห่างถอยห่างรอจังหวะรอจังหวะเฮ้ยถีบยอดหน้าถีบเข้าไป ถีบไม่ทัน จิกจิก ถีบยอดหน้าใช้ท่านี้ท่าเดียวโดนลบโอ้โหโดนเข้าไป ถีบ เรียบร้อยเป็นหนึ่งแต้ม เอลดราก้อนยกสอง ชก จิกจิกล่างโอ้โหโดนยอดหน้าเข้าไปโดนจิกเข้าไประวังระวัง ทิกเข้าไประวังระวังจะโดนระวังจะโดนซุปเปอร์ไก่ โอเคซุปเปอร์ไก่หายไปแล้ว ไม่ถึงถอยดูเชิงถีบยอดหน้าจิกล่างจิกโดนโอ้โหโดนเข้าไปละ เอลดราก้อนเอลดราก้อน คุมเชิงพัก ถีบยอดหน้าถีบยอดหน้าอีกทีระวังระวังระวังถีบยอดหน้าจิกเบาถีบยอดหน้า อืมสรุปชนะด้วยการถีบ จิก ไม่ชนะ
The fight is not done yet.
เลย เย้ เอาละไปกันต่อ ตัวนี้เลือกขนมปังปัง ขนมปังปิ้งเอออ่านยากขนมปังปิ้ง สีเหลืองอลามมาใช่ ชื่อไก่นะ
And in this corner, one of the most incredible competitors this arena has ever seen, with spurs the size of machetes and
แน่ใจนะว่าชื่อไก่ เอาละ ขนมปังปิ้ง
This bird
โอ้โห
has
twice as sharp.
ตัวเขา
been in more fights than you.
ใหญ่กว่าเยอะเลยยกที่หนึ่งชก
Round one, fight!
ทีบโอ้โหหลบ หลบ โอ้โหเชิง เลเวลสูงขึ้นตัวก็ใหญ่กว่าเสียเปรียบน้ำหนักเอาคุมเชิงรอบนอกไว้ ค่อยๆคุมถอยจิกไม่โดนลบโอ้โหลบไม่ทันจิกเข้าไป ลบโอ้โหได้ยอดหน้าเข้าไปโอ้โหปะทะไม่ได้ ปะทะไม่ได้ให้ระวังระวังระวังดูเชิง โดดไม่ถึงโดนแน่แน่จิกล่าง โดดทีบ โดดทีบเฮ้ยระวังโอ้โห ดีดียังยังซุปเปอร์ไก่ยังไม่แรง ยังได้ ฮ่ามาหนึ่งแต้มแล้วขนมปังปิ้ง ปังปิ้งปังปิ้ง
Round two,
ยกที่สองชก ปังปิ้งถอยออกไปถอยห่างระวังโอเคได้จังหวะจิกเรียบร้อยจิกจิกล่างทีม ถอยคุมเชิงแล้วไว้ทีมคุมเชิงคุมเชิง ระวังระวังเราต้องมวยลีลาไก่ลีลาทีบยอดหน้าระวังจิกล่างทีบบนโอ้โหอย่ากระโดดถีบจังหวะนี้เสียน้ำตาแหม่ เอาละซุปเปอร์ไก่เรามาจิกซุปเปอร์ไก่ เรียบร้อย
New champion!
อย่า
Felicidades! Carajo!
เรียบร้อยครับ ไก่ชนสามระดับ
You got lucky.
มันดี ตอนภาคก็มันเล่นก็มัน ก็ได้เงินรางวัลไป ได้ trophy มาอีก สองศูนย์ อย่าเล่นมากนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นติดการพนันไป โอเค
Hey, yo. Yo, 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 yo.
ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ
You want in on this, Acere?
ขอบคุณครับ
Can you smell it? That is the smell of the most exciting shit you've ever seen!
I'm right here, Gordito.